เพราะคุณไม่ตรวจ เอ ที เค ให้ตั้งแต่วันนั้นน่ะ เราอาจจะเป็นผู้ติดเชื้อตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ได้ การที่ปล่อยให้เราเดินกลับบ้านมาเนี่ย เราก็กลายเป็นคนแพร่เชื้อโดยอาจจะไม่รู้ตัว
คุณผู้ชมคะตัวเลขการติดเชื้อ เจ็ดถึงแปดพัน คนรัฐก็ยืนยันมาตลอดเลยค่ะว่ายังรับไหวจนกว่าที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะไปแตะ สามหมื่น คนต่อวันแต่ถ้าดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เราหวนนึกถึงการระบาดระลอกที่ผ่านมานะคะหลายครอบครัวค่ะยังคงโทรประสานเพื่อหาเตียงจากเครือข่ายต่างๆอยู่เลยนะคะและบางคนที่พร้อมจะทำ Home Isolation อยู่แล้วก็ปรากฏว่าเข้าระบบได้ค่ะแต่ยังไม่สามารถจับคู่กับโรงพยาบาลได้เลยค่ะ
หลังกลับจากเดินทางไปทำธุระในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ต่างจังหวัด ผู้ติดเชื้อรายนี้เริ่มมีอาการไข้ ปวดกล้ามเนื้อ หนาวสั่น เจ็บคอ ไอ และมีเสมหะ เวลานั้นเขายังไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช้าวันรุ่งขึ้นอาการยังไม่ทุเลา จึงตัดสินใจไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชน แพทย์วินิจฉัยว่าคออักเสบ ก่อนจะจ่ายยาตามอาการและให้กลับบ้าน
การที่ปล่อยให้เราเดินกลับบ้านมาเนี่ย มันต้องผ่าน มันต้องสัมผัสกับคนอีกกี่คน เราก็กลายเป็นคนแพร่เชื้อโดยอาจจะไม่รู้ตัว อันนี้คือ คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยว่าโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งอ่ะ เริ่มมีการเก็บเตียงเอาไว้ แล้วก็ไม่อยากจะรับคนไข้โควิด สิบเก้า เข้าไปในระบบของเขา
เย็นวันเดียวกันเขาตัดสินใจตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเอง และพบว่าผลเป็นบวก จึงรีบติดต่อไปยังสปสช.ผ่านสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ โดยตั้งใจจะเข้าสู่ระบบการรักษาตัวที่บ้าน เพราะจากข้อมูลที่ปรากฏตามสื่อต่างๆให้ความมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับภายใน หก ชั่วโมง ในระหว่างนั้นอาการไม่ดีขึ้น ผ่านไปมากกว่า หก ชั่วโมงยังไร้การติดต่อ
นะคะ กรณีที่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ อาจจะหมายความว่ายังไม่สามารถยังจับคู่กับหน่วยบริการไม่ได้นะคะ ยังไม่มีหน่วยบริการว่างที่ให้จับคู่นะคะ
อาการที่ยังไม่ดีขึ้นในช่วงสองวันแรกทำให้เขาต้องการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลที่มีแพทย์ดูแล แม้จะมีผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก แต่โรงพยาบาลเอกชนอีกแห่งซึ่งเป็นคู่สัญญากับบริษัท ก็ยังไม่สามารถรับเข้ารักษาได้ เพราะต้องยืนยันผลตรวจซ้ำด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ เท่านั้น
อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็ต้องวิ่งไปที่โรงพยาบาลวันนั้นก็เลยต้องวิ่งกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่ประมาณสองรอบสุดท้าย จะดีจะร้ายยังไงสุดท้ายก็โรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นก็ไม่มีเตียงแบบ hospital อยู่ดีแต่โชคดีว่าเราประเมินอาการตัวเองแล้วก็ ดีขึ้น ก็ อาการหนักพีคสุดอยู่แค่สองวันแรก
ล่าสุดผู้ติดเชื้อคนนี้เข้าสู่ระบบการรักษาตัวที่บ้านกับโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้ว ขณะที่อาการเริ่มดีขึ้นหลังได้รับยาฟาวิพิราเวียกินทันที เมื่อครบกำหนด สิบ วันจะได้รับใบรับรองแพทย์
อย่างผู้ติดเชื้อรายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ เราเห็นปัญหาสองเรื่องใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมก็คืออย่างแรกเพราะอะไรโรงพยาบาลแห่งแรกจึงไม่ตรวจคัดกรองให้กับเขา ซึ่งนี่เป็นเหตุผลหลักที่อาจจะทำให้ไปแพร่ระบาดที่อื่นได้ด้วยนะคะ อย่างที่สองก็มีคำถามตามมาละค่ะว่าจริงๆแล้วระบบ Home Isolation ที่กำลังมีอยู่ในเวลานี้เพียงพอจริงๆหรือเปล่าค่ะ